นี่มาถ่ายกูเห็นยังไงเนี่ย
นี่คือช่างภาพครับ ครับ จัดใกล้เสร็จแล้วครับ
ไทยแบบมุมขึ้นนะ ไทยเป็นบอ
นี่คือโฉมหน้าพี่โหนของเรานะครับ
เดี๋ยว
ที่จัดบอร์ด
มันเหลืออยู่สาม
ส่วนครับ ส่วน
แปลกๆเนี่ย สองอันของมันหรอ
ไม่เอาได้สามอันข้างบนอ่ะ work แล้ว
บอก
เอออ่ะ
เอามา
อะไรการบ้านบอก ไม่มีการบ้านไม่เคยเวิร์กภาษาอังกฤษ
ไม่มีครับ
ให้เราภาษาอังกฤษมี
โอ้ด็อกเตอร์สถิต ด็อกเตอร์สถิต
เดี๋ยวเราต้อง
สิริสิงห์เนี่ย
ผมเป็นด็อกเตอร์แล้วนะครับ
ค่ะอันสุดท้าย
เฮ้ยเดี๋ยว
เขาได้มาใส่แว่นแต่ได้มาเท้านี่เก่งสุด
มีสามคนเลยสามคน
แล้วก็ถ่ายรูปกูมาตีไปดี หัวหน้านักวิทยาศาสตร์
โอ้มาเศร้าอยู่ดิ
มีห้องผู้เดียวไปหาเรา
เอออึมอึม
แม่ไม่ได้เอาหนองพอกูอ่ะ
ไหนเนี่ย
โอ้ย